ใสสวยครับนะ โอ้โหแต่เหยื่อยังไม่อยากบอกนะใช้เหยื่ออะไร ถ้า ตอนนั้นก็อยากให้โฆษณาเข้าเลยเนี่ย อาจโฆษณาก่อนเลยละครับนานาเอ้ย ช่วงนี้ขาดเงินครับ เงินช็อต
คืออะไรวะโฆษณา
เอาบางทีต้องมี FC สนับสนุนนี่ เหยื่อปลากดเข้า บอกสถานที่ไม่ได้นะครับ วันนี้ วันพระด้วยดันทำบาปขึ้นครับ โอ้โหไซส์3 โล ไม่ใช่นะ3 ตัวโลครับ นี่มันก็เกือบจะโลแล้วมั้งเนี่ยเผื่อคู่นี้โลนึงแล้วครับ เบ็ดคันเดียวนะครับ ถ่ายทำสถานที่จริงครับผม จังหวะเพื่อนให้เอาถังมาให้ โอ้ไม่คิดว่าจะทำบาปขึ้นครับ เอาแค่นี้ครับ ยังไงเดี๋ยวมีผลงานส่งต่อครับ รอรับชมนะครับ
มัน